ก่อนจะไปรับชมวิดีโอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์เข้ามาว่า ผัดพริกแกงกระดูกอ่อน ก็เลยว่าสิเฮ็ดผัดพริกแกงกระดูกอ่อนมื้อนี้ บ่มีกระดูกอ่อน มีแต่กระดูกแข็ง เฮามันบ่แม่นสายอ่อน เฮามันสายแข็ง จวด ไปชมวิธีการทำผัดพริกแกงกระดูกหมูตามสไตล์บ่าวเปรียว อันดับที่ 1 ผัดพริกแกงให้หอมๆ ตามสไตล์บ่าวเปรียวต้องให้ควันกุ้ม หลังจากนั้นก็นำหมูที่เตรียมไว้มาใส่ได้เลย แล้วก็ผัดผัดผัดให้มันเข้ากันกับพริกแกง กลิ่นโคตรแรงเตะดังไปเลย ก่อนที่มันจะแห้งให้เอาน้ำมาเติมนิดหน่อย จังหวะนี้กลิ่นโคตรแรง แล้วก็ผัดต่อคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ พอประมาณ ปรุงรสด้วยรสดี ตามมาติดๆ ด้วยผงนัว ใส่ไปด้วยน้ำตาล เพิ่มความหวานให้กับชีวิต ตามมาติดๆ ด้วยซอสฝาเขียวแล้วก็ซอสหอย ส่งท้ายด้วยน้ำปลาเพื่อจะเอากลิ่น ตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ผัดผัดผัดโคเลโคเลให้เข้ากันพร้อมเสิร์ฟ เก็บอินเสิร์ตนิดหน่อยเพื่อให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้หิวด้วย โอ้ย กลิ่นแรงจริงๆ กลิ่นดีจริงๆ หอมชื่นใจ เห็นแล้วหิวข้าว เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับผัดพริกแกงซี่โครงหมู มื้อนี้บ่มีกระดูกอ่อน มีแต่กระดูกแข็ง กินตามมีตามเกิดครับ งบประมาณหน่อยช่วงนี้ ขอลองชิมครับ โอ้ ฮ้อนๆ เลย โอ้ นั่งข้างเตาไฟ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย มา ชิมมึงดู เป่าเนี่ย โอ้ย คันได้ข้าวสวยจักสองจานนี่คือสิเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถือว่าแซ่บ บ่มีหยังแซ่บเกินนี้อีกแล้ว คันผมได้เฮ็ดนี่ แซ่บเกิน อื้อหือ มันจะมีความหอมของพริกแกงแล้วก็ใบมะกรูดที่ว่าเฮาใส่ไปทีหลัง โคตรแซ่บอะ โอ้โหย หมูเพราะว่าเฮาตุ๋นก่อน ต้มก่อน มันก็เลยเปื่อยๆ ออก หลุดออกจากกระดูกเลยอะ โอ้โห ถือว่าแซ่บ โอ้โห คิดฮอดข้าวเลยว่ะ ถือว่าผ่านครับ เมนูนี้สุดยอด เยี่ยมไปเลย สำหรับคลิปหน้า อยากให้บ่าวเปรียวเฮ็ดหยัง อยากเฮ็ดเมนูใด คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างครับผม โอ้ย สำหรับเมนูนี้ถือว่าเด็ดเลย จั่งใดก็คือเก่าแหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องบ่าวเปรียวเฮ็ดไปเรื่อยนำเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ย คักว่ะ แซ่บ